และต่อไปนี้นะคะเราจะมาแนะนำอ้อยพันธุ์ขอนแก่น3นะคะ ซึ่งพันธุ์ขอนแก่น3นะคะ ในขณะนี้นะคะเป็นที่นิยมปลูกมากนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา รวมทั้งกับบริเวณรอบๆโรงงานของเราด้วยนะคะ พันธุ์ขอนแก่น3นี้นะคะ จะเป็นพันธุ์ที่แตกกอดีนะคะ มีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะ ใบของพันธุ์ขอนแก่น3นี้นะคะ จะสามารถคุมพื้นที่ปลูกค่ะได้ดีนะคะ และ เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่สูงนะคะ ในอ้อยปลูกนะคะ พันธุ์ขอนแก่น3นี้นะคะ จะให้ผลผลิตอยู่ที่ 21.7 ตันต่อไร่นะคะ และ ในอ้อยตอนะคะ จะให้ผลผลิตอยู่ที่ 17.4 ตันต่อไร่นะคะ ขึ้นอยู่กับ ระบบการจัดการในแปลงของเราด้วยนะคะ และ พันธุ์นี้นะคะจะ และในไร่ของเรานะคะ พันธุ์ขอนแก่น3นะคะจะมีความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ2เมตร50ถึง2เมตร80นะคะ และมีขนาดลำนะคะอยู่ที่ 30 ถึง 32มิลลิเมตรค่ะ และพันธุ์ขอนแก่น3นี้นะคะ เป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคแส้ดำแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ทนแล้งค่ะ เมื่อเจอสภาพแล้งนะคะ พันธุ์นี้นะคะจะสามารถปรับตัวได้เร็วนะคะ กว่าพันธุ์อื่นนะคะ และพันธุ์ขอนแก่น3นะคะ เป็นพันธุ์ที่ไม่ค่อยออกดอกนะคะ เมื่อถึงช่วงฤดูหีบนะคะทำให้น้ำหนักนะคะไม่ลดลงนะคะ แล้วก็รักษาค่าความหวานไว้ได้ดีค่ะ เมื่อถึงช่วงฤดูหีบนะคะ จะมีค่าความหวานอยู่ที่ 15.7 ccs ค่ะ